หนูดีมันด้วยจ้า
รู้เขาได้ของเล่นมาใหม่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ น่าสนุกจังเลยเขาพี่ขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ได้จริงพี่นายพี่นายยังเล่นไม่เป็นเดี๋ยวพี่นายจะพาเดี๋ยวหนูเล่นให้ดูเนี่ยเขาเล่นแบบนี้นะพี่นายตืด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 
อือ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 
ตืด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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พี่นายหนูขอโทษจนชายหนูเล่นตาโต้ตาโต้เลยเกินไป ไหนไหนพี่นายเป็นไงบ้างให้หนูดูหน่อย ดูติตาดำไหนเลย พี่นายหนูขอโทษนะพี่นาย
ไม่เป็นไรหรอกเขา อืม
อืม อืม อืม
นะคะทำแบบนี้
อืม
สองคนนั้นนั่งทำอะไรอยู่อะ อะไรสีส้มๆอะ ไปถามดูหน่อยดีกว่า อืม จ้าเอ๋ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
สงสัยเจ้านี่
อืม
อืมหนูซื้อของเล่นใหม่มาแล้วหนูเล่นไม่เป็นและวันนี้หนูเล่นของเล่นแล้วมันก็โดนตาพี่นาย
โดนตามพี่นายเลยเหรอไหนฟ้าดูหน่อย โอ้ my god โอ้โห พี่นาย ตาพี่นายบวมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โดนไอ้เนี่ยเหรอโอ้ไอเนี่ยขุนเขาเรียกว่าลาโต้ลาโต้
ลาโต้ลา
มันเล่นไม่ยากนะเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าจะเล่นให้ดูนี่นะเด็กๆดูนะครับ นี่เขาต้องทำให้มัน ตีกันแบบนี้เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะโอ้ยแน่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 
อันนี้เล่นไม่ถูกวิธีนะเด็กๆ เวลาคนอื่นเล่นอยู่เราจะเอามือไปแหย่อย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันหนักแล้วมันก็จะเจ็บมากด้วย
ใช่
อ่ะคอยดูนะ นี่ อันนี้เล่นแบบที่หนึ่งนะคะทุกคน
อันนี้อันนี้ระดับอันนี้ระดับเบสิก
โอ้โห มันดูรูปทรงแล้วอ่ะพี่นาย มันดูแข็งมากเลยใช่ไหม มันดูเหมือนแบบ เนี่ย ถ้าคนเล่นเป็นก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน
อ่า
มีเลเวลไหนอีกไหมป๊าป๊า
ทีนี้ก็เริ่มยากขึ้นนะครับ
Advance
โอ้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 
โอ้โห
เฮ้ยขอลองเล่นหน่อย
ได้ไหมได้ไหมเอาลองดูลองดูลองดู
อ่าพี่นายลองเล่นดูพี่นายลองเล่นดู อ่าอันดับแรกท่าแรกท่าแรก
อ่า
อ่าได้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 
อ่า อ่า
เอ้ยได้นะ
แอดวานซ์แอดวานซ์
โอ้ advance advance มันจะโดนหน้ามีไหมเนี่ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู
ที่สปีกเกอร์
่
อ่าไหนไหนคุณคุณเขานี่คุณเขา
มา แกมาแก
อ่ะคุณเขาลองซิคุณเขา
อ่า basic basic
มาเตอร์
basic basic
ก็มา
โอ้โหได้ไหมได้ไหม ได้ แต่ว่าอย่าเล่นแรงเกินไปใช่ไหม
อันดับสอง
อันดับสองโอ้โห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 
ไม่เจอกันเลยอ่ะอันดับสาม
ว้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะพุ่งโดนตาพี่นายอีกข้างหนึ่งนะคุณเขาไหนพี่นายลองเล่นให้เพื่อนๆดูสิ อ่าพี่นายดูเหมือนจะเล่นเป็นอยู่นะทุกคนนี่ไง มันต้องเอาน้ำหนักถ่วงอะไรอ่ะพี่นาย
ถูกตรงนี้ครับ
อ๋อเนี่ยทุกคนเราต้องจับและไอ้ตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือมีเป็นขั้นก็คือยังไงมามีเห็นมันเป็นจุด
รู้จับตรงตรงใหญ่มันถนัดดี
อ๋อจับตรงใหญ่ก็คือมันจับได้หลายช่องนะ ใช่ไหมครับโอ้โห
อันดับหนึ่งมาสเตอร์
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย เอ้ยเอาเซเอาเซ
ตอนนี้สปีกเกอร์
มีท่าอื่นไหมมีท่าอื่นโชว์เพื่อนๆไหม มีไหม
หนูมีหนูมีขอลองหน่อย
อ่ะคุณเขาลอง เอาอีกแล้วท่านี้อีกแล้วท่านี้
โอ้ยไม่อยาก ไม่ขออยาก ทำแบบนี้กัน
อ่าต้องทำแบบนี้ก่อนต้องเริ่มท่าที่หนึ่งก่อนนะท่า basic
เอาไป เนี่ย
มายังมายัง
ที่สปีกเกอร์
โอ้มันยากอยู่นะใช่ไหมพี่นาย
ครับมันยาก
มันยากเพราะว่า มันต้องอาศัยแบบ
น้ำหนัก
น้ำหนักใช่แล้วโอ้โหยากมาก
จับตรงกลางแต่ไปจับตรงกลาง
เวลาอ๋อจับตรงกลางก็ได้เหมือนกัน
ครับ
อ๋ออันนี้เราจับตรงกลางอ่ะจับล่างสุดละล่างสุดล่ะล่างสุดตรงนี้ได้ไหม
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อแต่มันจะยากหรือเปล่าแล้วแต่คนถนัด อ่า ตึ๊บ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 โอ้โห แต่ว่าเด็กๆเล่นน่ะเด็กๆต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลใช่ไหมคอยบอกว่าวิธีเล่นที่ถูกต้องเป็นยังไงจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะทุกคน
ใช่
โอ้ท่ายากโอ้โอ้ อันนี้ท่าเขาเรียกท่าออกกำลังกายไปด้วยเล่นลาโต้ลาโต้ไปด้วยโอ้โห
เอาใจไปด้วยเดี๋ยว
โอ้แข็งแรงมากแข็งแรงมากเอ้าจับเวลาโอ้โหตอนนี้วิดพื้นไปด้วยครับทุกคน
ตอนนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว
โอ้โห เก่งมากแข็งแรงมากโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหกล้ามแข็งขึ้นแล้วนะครับทุกคน โอ้โหเก่งมากพี่นาย โอ้โหท่าเท่มากท่านอนเล่นมาเลยนะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปฝึกเล่นลาโต้ลาโต้นี่เองนะมามีก็เล่นไม่เป็นนะมีก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน น้องไนล์ยังเล่นเก่งกว่ามี ถ้าเด็กๆอยากเล่นนะ ต้องให้ผู้ปกครอง
ช่วยสอน
ใช่แล้ว เพราะว่ามันอันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันแข็งมากด้วย ถ้ากระเด็นเข้าตาเดี๋ยวจะเหมือนพี่ไนล์แบบนี้นะ แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะ อันนี้เป็นแค่สีนะคะทุกคน โอเคนะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวแล้วนะคะ
ระบายสีนะครับระบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ อย่าลืม
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีโอ้นายฉัดค่ะทีวีหนูดีเกมเมอร์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
หัวปลาอาเหรอ?